มากินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้มีเมนูแซ่บๆอีกแล้ว ไปแม่สิพาไปเบิ่งว่ามีเมนูอิหยัง อันนี้คือเมนูแรกเนาะค่ะ หลายๆคนก็อาจจะยังบ่ทันเคยกินแบบนี้เนาะค่ะ คือโมเดล adapt เอาเนาะค่ะ อันนี้ผัดหน่อไม้ส้มใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูค่ะทุกคนค่ะ นี่แซ่บเด้อสิบอกให้เป็นแบบผัดแบบแห้งๆไหมค่ะตอนแรกมองมานึกว่าแต่ผัดหมี่บัดใดเป็นผัดหน่อไม้ส้มนะคะทุกคน อันนี้ก็อันที่สองเมนูที่สองนี่ก็คือแกงหน่อไม้ส้มจ้า อันนี้ก็คือแบบว่าเอาผสมผสานมีผักอีหยังก็ใส่ลงไปค่ะทุกคนค่ะ มีบักเขือก็ใส่ลงไป นี่แกงหน่อไม้ส้มค่ะทุกคนค่ะ ใส่หมูสามชั้นจ้า เมนูต่อไปนี่คือน้ำพริกผักลวกค่ะทุกคน ผักก็คือหาตามตามอ่าตามสวนผักของแม่เนาะค่ะ เป็นผักริมรั้วของเราเองค่ะทุกคนค่ะจะมีผักตำลึง ผักปังนิดหน่อย แล้วก็ผักขาค่ะทุกคนค่ะ ส่วนน้ำพริกอันนี้ก็เป็นน้ำพริกน้ำพริกปลาฉลาด <laughs> เป็นยังไงค่ะ เมนูสามอย่างแค่นี้ก็แซ่บบ่เด้อค่ะ แกงนี่ก็คือแกงเป็นหม้อใหญ่เลยเด้อค่ะทุกคน นี่แม่ซิมมึงแล้วแซ่บแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะเผื่อผู้ใดอยากสิกินน้ำมาเด้อค่ะ เด้อมากินนำกัน มาเด้อค่ะ ได้เวลากินข้าวแล้ว กินข้าวตอนบ่ายๆตอนแลงๆนี่ค่ะ เข้าสู่อันวันลดน้ำหนักมื้อที่สามแล้วค่ะทุกคนค่ะสิกินข้าวแค่เวลาเดียว แล้วข้าวข้าวแลงมันก็สิบ่กินพยายามสิบ่กินมื้อดึกนะคะ ทุกคน นี่ก็ตักเทื่อเดียวไปเลย กินให้อิ่มครั้งเดียวไปเลย ปิดฝาเรียบร้อย เมนูแซ่บๆนี่ มากินนำกันเด้อค่ะ น้ำมันอยู่ในตู้เย็นน่ะ <coughs> เอออยู่ในช่องฟรีซน่ะ
น้ำอิหยัง
น้ำชา
โอ้ มันบ่ยี่ยี่สิบสี่
มื้อนี้เว้าสู่ฟังทุกคนค่ะ สั่งของมาแบบโอ้ถูกใจมาก ถูกมาก น้ำชาน่ะ น้ำชายี่ห้อยี่ห้อหนึ่งลังหนึ่งน่ะสี่สิบห้าบาททุกคน ยี่สิบสี่ขวดทุกคนสี่สิบห้าบาท โอ้ถูกคักถูกใจแฮงโอ้สุดยอดเลย อย่าบอกนะว่าใส่บักเขือหน่วยเดียว
อืม มันมาวางอยู่เนี่ย
โพดโพเนาะ มีบักเขือหน่วยหนึ่งก็ใส่แกง <laughs> มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันแม่ก็จะเฮ็ดคลิป <coughs> สไตล์นี้แหละค่ะ สไตล์ของแหม่มเองเนาะค่ะ มื้อใดขยันก็สิพิถีพิถันแหน่ ตัดคลิป พากย์เสียงแบบอย่างดี มื้อใดขี้คร้านบ่มีคลิปยาวลงก็สิประมาณนี้เลยทุกคนค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะมากินนำกันเว้าแล้วก็ได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ ไว้พ้อกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย